NAT Small HanD in Japan.
เป็นไงบ้าง
ก็หอมไอ้คาราเมลหรืออะไรมัน
หอมน้ำตาลใช่ป่ะ แล้วไข่มุกเป็นไงบ้างคะ
ก็หนึบ
หนึบดีเนาะ แต่ว่าหวานไปนะนี่สั่งหวานน้อยนะยังแบบโหหวานเลย
หวานดี
หวาน
หวานดี
หวานดีอะ เดี๋ยวเขาบอกชานมเผือกอร่อย เดี๋ยวมากินอีกรอบนะ อ่ะ คืออะไรคะทานไปรู้ไหม
คือ
ชาเผือกมันเป็นเขียนว่าเผือกมิ้วอะนมเผือกเลยอะไม่มีชา
อืม
เป็นไงดีไหม
ไข่มุกอ่ะ ดี
ชอบไข่มุกใช่ไหมไข่มุกเขาหนึบดีเนาะ
แต่อันนี้ไม่ชอบนม
อ๋อแม่แม่คือแม่เป็นคนไม่ชอบนมอยู่แล้ว จริงๆนะว่าชานมเผือกเอ้ยชาไอ้เผือกเนี่ยก็เฉยๆนะมีคนบอกอร่อย แต่ที่แอดว่าที่เด็ดอะคือไข่มุกเขาไข่มุกเขาดี
ไข่มุกนุ่ม
Not small hand in Japan, not small hand in Japan, not small hand in Japan, not small hand in Japan.